ซึ่งทางด้านคุณนัทมีเรียค่ะได้บอกว่าการเลิกลากับคุณอั้มอธิชาติเนี่ยตอนนี้ค่ะยุติความสัมพันธ์ฉันสามีภรรยากันไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยเหลือเพียงแค่เพื่อนที่ดีต่อกันค่ะ แต่ว่ารายละเอียดค่ะเขาบอกว่าสาเหตุที่เลิกกันเนี่ยขอให้มันเป็นเรื่องของคนสองคนไม่ได้หย่าเพราะว่าไม่ได้จดทะเบียนสมรสมาตั้งแต่แรกด้วย และส่วนเรื่องที่มีการโยงบุคคลที่3คุณนัทมีเรียก็ตอบว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องยากเกินที่เขาจะควบคุมค่ะ อีกทั้งคุณนัทมีเรียค่ะก็ยังมีการพูดถึงสาเหตุหลักๆค่ะที่ทำให้เป็นเนื้องอกด้วยว่ามาจากการที่ตัวเองเนี่ยพยายามทำเด็กหลอดแก้วหรือว่า IVF ค่ะถึง 4 ครั้ง หรือว่าพยายามจะมีลูกค่ะแต่ว่ามันไม่สำเร็จจึงเหมือนกับว่าการทำเด็กหลอดแก้วเนี่ยมันก็ไปกระตุ้นเนื้องอกให้เติบโตขึ้นค่ะซึ่งหลายๆคนฟังก็ยิ่งเศร้าเพราะว่าพยายามทำทุกอย่างพยายามทำให้ครอบครัวสมบูรณ์แบบพยายามจะมีลูกแต่ว่าสุดท้ายทั้งคู่ก็เลิกกันไปค่ะและต้องบอกว่าหลังจากที่ทางด้านคุณนัทมีเรียค่ะได้ออกมาประกาศปิดฉากความรักกับคุณอั้มอธิชาติก็มีเพื่อนๆในวงการบันเทิงค่ะเข้ามาส่งกำลังใจให้เธอกันอย่างมากมายโดยคุณนัทมีเรียค่ะต้องบอกว่าล่าสุดค่ะเขาได้มีการออกมาเคลื่อนไหวผ่านอินสตา